เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนูหมูมะนาวค่ะ เริ่มต้นด้วยการหั่นหมูก่อนนะคะ วันนี้พลอยจะใช้สันในหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาหมักหมูกันค่ะ จะใช้แป้งมันนะคะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำเปล่า ผสมให้เข้ากันค่ะ หมักอย่างน้อยนะคะ ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมง เรามาทำน้ำยำกันค่ะ ตำพริกสดกับกระเทียมนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว แล้วก็น้ำกระเทียมดอง ปรุงรสตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยำสุดแซ่บของเรา ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราเอาหมูมาล้างก่อนค่ะ ก่อนเอาไปลวก ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ นำหมูที่เราล้างเอาไว้มาลวกจนสุกค่ะ มาจัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่งด้วยมะนาวค่ะ กระเทียมซอย ราดน้ำยำของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูมะนาวของเรา น่าทานมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ